ครับเคมีตัวนี้
เป็นน้ำยาเขาเรียกอะไร Germ Killer Blood นะครับ เป็นเป็นน้ำยาสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำมันมะพร้าว
อ๋อเป็นมะพร้าวด้วยแต่โดนโดนคนไม่เป็นไรโดนสัตว์ไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาสาร
แต่เชื้อโรคตาย
ไม่ไม่มีมลพิษ เออเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับครับครับ
นะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรีย ไวรัสเชื้อราได้ นะครับ
วันนี้ก็ ชาวบ้านทุกคนนะครับ ตลอดจนคณะผู้บริหาร แล้วก็ กรรมการชุมชนพี่น้องในกุจิกเนี่ยมีการเตรียมพร้อมนะครับในการป้องกันตัวเอง ทั้งใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลล้างมือ เรามีการประชาสัมพันธ์ความรู้ทุกเช้าทุกเย็น เพื่อให้ชาวบ้านรับทราบว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคที่ไม่ไกลเราเลย เป็นโรคที่พวกเราจะต้องเฝ้าระวัง ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านนะครับมีมีการเตรียมพร้อมที่จะจะรับมืออยู่ และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ชาติพัฒนาเนี่ยได้ส่งทีมงานมาร่วมกันในการที่จะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้พวกเรานะครับ ต้องขอขอบคุณมากก็ถือว่าเป็นการห่วงใยกันเป็นการดูแลกันนะครับ
พื้นที่เรามีผู้ป่วยไหมคะ
พื้นที่ไม่มีนะครับกุจิกเนี่ยยืนยันว่าตำบลกุจิกเนี่ยณวันนี้ยังไม่มีผู้ป่วยนะครับ ยังไม่มีผู้เฝ้าระวังใดๆทั้งสิ้น พวกเราเนี่ย มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูแลกันอย่างดี
อยากให้นายกพูด
อะไร ฝากถึงคนไทย
ให้กำลังใจคนไทย
ก็ต้องนำเรียนทุกท่านนะครับว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับเป็นโรคที่ไม่ไม่ไกลเราเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วก็ช่วยกันบอกกับคนข้างเคียง บอกคนในครอบครัวเราบอกเพื่อนๆเราว่าควรจะต้องทำตัวยังไงนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เราก็ดีขึ้นนะครับ ตัวเลขเราลดลงทุกวัน ช่วงนี้ก็ถือว่าเราเห็นแสงสว่างที่แล้วครับว่าเราเองต้องหยุดได้แน่นอนนะครับ ด้วยความร่วมมือร่วมมือของคนประเทศไทยด้วยกันของคนไทยด้วยกันนะครับ
ครับนายก
โคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน